มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำไวพจน์ที่หมายถึงดอกไม้ค่ะ ผกา มาลี บุปผา บุหงา บุษบา สุมาลี ผกามาศ บุปผชาติ สุคันธชาติ บุษบัน หากถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้นะคะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจะเรียนภาษาไทยกับพี่บัว สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ